ສະບາຍດີທຸกคนเนาะตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเสาร์เนาะที่นาเป่ดว่าซั่นเบิ่งเนาะฝนตกว่าซั่นวิวบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกอันนี้ก็แม่นนาเป่ดเนาะที่บ้านน้ำเงินเมืองนาหม้อแขวงอุดมไซเนาะส่วนนั้นเนาะที่เห็นอยู่นั่นก็คือนาห้วยน้อยเนาะมันก็แยกจากนาเป่ดออกมือเนาะพี่น้องเนาะขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อโอ้นาเป่ดมันก็ยาวขึ้นขึ้นเมื่อมาฮอดนาห้วยหลวงเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าฝนตกซึ่งก็ถือว่าแล้วฝนตกเนาะฝนตกก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าฝนบ่ตกน้ำนาก็บ่มีว่าซั่นน้ำนาก็แห้งน้ำนาก็แห้งว่าซั่น <laughs> น้ำนาก็แห้งเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ฝนตกแถมให้แล้วก็พอมีอยู่นิดนึงเนาะน้ำนาก็ได้ฝนตกเนาะตอนเช้าบรรยากาศยามเช้าอีกเนาะตอนนี้ก็เข้านาก็คือว่าแล้วพี่น้องก็ปลูกได้ดนแล้วเนาะประมาณสาวปลายวันบ่จักหรือว่าก็จะฮอดเดือนเนาะตอนนี้เขาก็เคี้ยวขึ้นมาหน่อยนึงเนาะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆที่รับชมนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย.